นาฏลีลาหยดฟ้า
สวัสดีค่ะตอนนี้แนนซี่อยู่กับนักแสดงที่จะทำในการแสดงในงานจตุรถีในวันพิฆเนศที่ อุทยานพิฆเนศนครนายกนะคะ
ครับ
นี่คือเป็นเพื่อนแนนซี่เองนะคะ
นาฏลีลานะครับนาฏลีลา
ที่รู้จักกันมา
ในชุดนี้เรียกเต็มๆว่านาฏลีลาฟ้าหยาด
คุณเขาทำจิวเวลรี่อยู่ที่จันทบุรีนะคะนี่สวัสดี say hi เดี๋ยวจะไปแต่งตัวแล้วทำการแสดงด้วยนะคะ
นะครับจากการแสดงของกลุ่มเยาวชนสืบสานศิลปะการแสดง
ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยนึง
ทางด้านตรงกลางนะครับคณะพระป่ายังบูชาอยู่นะครับบูชาไฟอยู่ตั้งแต่บูชาไฟตรงกลางนี่เลย
นาริสใช่ไหม อันนี้เป็นเพื่อนเรารู้จักกันมานานแล้วเนาะ ทำจิวเวลรี่อยู่ที่จันทบุรีนะคะเดี๋ยวเขาจะไปแสดงรีบัง
นะครับมาจากต่างประเทศนะครับเดินตรงเข้ามาทางด้านในนะครับขอต้อนรับ
อันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนแนนซี่ standby รอที่จะขึ้นไปแสดงนะคะ โชว์เลยนะ
Thali dance.
ดาวรีแดน รออย่างเงี้ยนะใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองดูเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศนะนี่ออกรายการมาแล้วนะคะ รายการชิงร้อยชิงล้านนะแล้วก็อะไรนะตัวเอง
เกมพันนา
เกมพันหน้าแล้วอะไรอีก
กรอมเกง
กลมกลิ้งนะคะ เดี๋ยวเราอันนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ ในการเล่นนะคะในโชว์นิดนึง sample เดี๋ยวจะให้ดูเพื่อนแนนซี่เล่นโอ้โหนี่นะคะ ดูนิ้วเขาก็เก่งมากเลยดูข้างหลังเนี่ยเห็นปะ ทำได้ไงอ่ะแนนซี่ยังทำไม่ได้เลยอ่ะ เดือนหน้าจะไปตุ๊กกี้โชว์นะคะ เดี๋ยวเขาจะไปออกรายการ วันเท่าไหร่ไม่รู้ออกอากาศ ไม่รู้เลยใช่ปะโอเคเดี๋ยวไปตามติดตามดูที่ไหนนะเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลวันที่
วันที่ 5 25 6หลัง6 โมงหลัง6 โมงที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยใช่ปะ
นี้เราจะถึงแยกนะครับก่อนที่จะ
คณะอะไรคะ ลิซ่ากรุ๊ปลิซ่ากรุ๊ปแนสนะคะ
องค์พระพิฆเนศนะครับไปลอย
โอเคเลยเดี๋ยวเผื่อใครไปเที่ยวแถวนั้นนะคะเผื่อแวะอยากจะไปดูนะคะ
ระยะทาง 3 กิโลเมตร